เอาพี่น้องบัดนี้
มาพี่น้องมาทานข้าวด้วยกัน วันนี้เป็นคนไทยนะคะ กินยำ ยำรวมฮิตนะคะ ยำวุ้นเส้นกุ้งสดหมูยอหมูสับ หมูสับหมูยอเนาะพี่น้อง แซ่บแซ่บ กับแกล้มชั้นดีเลยผู้ใดกินกับแกล้ม มาได้เห็นละ ล่างทิ้ง เช็ดตัวบ่ล่างมาเลย หมูยอแซ่บๆ
ไป ในห้องแล้ว
คือเหือออกเต็มโต
กำลังสวงนะ
ยาลงมายังในรถนะ ลงมาเดี๋ยวคนสิได้ผสมน้ำให้ ลูกได้ค่ะ ยาฆ่าเชื้อนะ
ไม่ไหนหรอ
อยู่ในหน้ารถนะ ครับ คุ้มกับเจ้า แซ่บ แกะเล็บออกจนจะตายโคตรเจ็บเลย โคตรเจ็บอ่ะ ใส่เล็บตั้งนางจิ้มจิ้มออก ยา400 บาทเมื่อนี้พี่น้องยา มีลดน้ำมูก แก้ไข้ ฆ่าเชื้ออันนี้ต้องผสมน้ำ อันนี้ลดไข้ กินทุก4 ชั่วโมง ไม่มีไข้ก็ไม่ได้กิน อันนี้แก้อักเสบ หมอตรวจเบิ่งมันแพร่กระจาย หวัดเพิ่นแต่คอเต็มอยู่ ก็ต้องส่องกล้องเบิ่ง ส่วนมากท่านหมอนี่เพิ่นสิเป็นมีแต่ผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ ที่เป็นนายแพทย์อะไรหยังส่วนมากสิเป็นแต่ผู้ชายหลายกว่าผู้หญิง สังเกตเบิ่งนะข้าคนสังเกต หมอทำคลอดก็คือกันผู้ชายหมอทำฟัน หมอโรคผิวนอกผิวหนัง ส่วนมากสิมีแต่นายแพทย์เนาะ บ่ค่อยมีผู้หญิงผู้หญิงส่วนมากก็จะเป็นผู้ช่วย หมอทำคลอดข่อยนะหมอผู้ชายและหมอผ่าตัดข่อยนะ แล้วคนเป็นหมอนี่ก็จะเป็นหยังเนาะ มีแต่ผู้ขาวๆงามๆเนาะ บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายเนาะพี่น้อง เจ้าคิดคือข่อยบ่ <laughs> มีผู้ขาวๆงามๆแต่บ่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เล็บมือเล็บตีนสะอาดสะอ้าน อยู่เมืองไทยก็ข่อยมัก เวลาท่านหมอเพิ่นจัดยาให้ หนึ่งเพิ่นสิจัดยาตามอายุตามน้ำหนัก ถูกหลักอนามัย ถูกกิจลักษณะกินเข้าไปหายโลดยานะ อยู่ลาวเขาเป็นไข้บ่สำบายเขาไปซื้อยา เอายาซาร่าให้ข่อย จัดยาซาร่าให้ยาแก้อักเสบ ไข้บ่สบาย พี่น้องเลย อยู่ไทยเขาเนี่ยไปหาหมอเขาต้องตรวจร่างกายซะก่อน จับเบิ่งคิงเขา ข่อยบ่แม่นว่าบ่ได้หมายถึงว่าอยู่ลาวบ่ดีแต่พี่น้อง แต่ความหมายเขาจัดยาแบบบ่ตรงกับเฮาป่วยหั้นนะ คือเฮาไข้หวัด ไข้หวัดเจ็บคอแบบนี้ แบบไปจัดยาซาร่าให้เฮาหั้นนะแบบนี้หั้นนะพี่น้อง
แบบว่าง่ายๆซะว่าอันบ่ถูกคือจั่งอันลงรถหัวถ้าสิหาหม้องปลาบ่พ้อน่ะเนาะ โอ้บ่แม่นแม่นบ่แม่นเปรียบเทียบผิด คือจั่งว่า เจ็บหม้องหนึ่งคันหม้องหนึ่งแต่เกาบ่ถูกหม้องอะนะเอาง่ายๆเนาะ อืม
เขาอยู่ไทยเขาจัดตามอายุตามน้ำหนัก
อืม
จัดยาเนี่ยตรวจเบิ่งอีก
เออข้อย เข้าใจที่เจ้าเว้าความหมายเกาบ่ถูกหม้องคันนั่นล่ะ อืม อันนี้บ่แม่นข้อยเว้าลามกเด้อพี่น้องคือจั่งอันคันปลายมันล่ะ ถ้าไปเกาต้นมันก็บ่เซาคัน ห้ามคิดไปไกลนะ
ไปจ้ะ
<laughs> ปลายต่อ <laughs> อันนี้มันคัน
ไปหูคุย
เออว่าปลายแตก <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง
<laughs> วันนี้ ว้าวแม่
ขอโทษขออภัย เว้าตลกกันซื่อๆล่ะพี่น้องขอโทษครับผม
มันเหมาะสมไหมเนี่ย
เออ
ไป
เอา มันคันไงแล้วก็เกาไม่ถูกหม่องมันก็ไม่เซาคัน
สมกับ
กะตัวยงภาคข่อยเว้าแม่เลยของรู้จักน้ำเขาอะละ ขอโทษขออภัยพี่น้องขอยก็เว้าให้พี่น้องคลายเครียดไปซะละ
ปักบาน
บักบาน ไอ้บานขอโทษ อ่ะ
มึงนี่จบปริญญาแตก
เออ มันต้องมาจมมาเจ็บมันแล้วล่ะคงเมื่อยมันมุนอุยปุยมันแล้วล่ะ อืม
วุฒิอยู่ไหน
พูด เออ
มีป่าวุฒิน่ะ
คุณตะวุฒิก็ง่ายดูแลจะมาหายแล้ว <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ช่ำนี้นะแม่เนาะ
จ้า
เออพรไว้คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ